สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เวิ่นเว้อ
เวิร์นเวอร์
วันนี้นะคะเราก็มีน้องใหม่นะใช่
ใช่เรามีน้องใหม่คนใหม่เข้ามา
เออ
ร่วม reaction กับเราในวันนี
นั่นก็คือน้องแพรวนั่นเองค่ะ
้ แพรวนั่นเองค่ะ อ่ะวันนี้เราเป็นวงไหนคะ
มา เรามาเป็นเหมือนวงน้องใหม่เนาะชื่อว่าวง iWish นะคะก็คือวงเนี้ยเขาก็เรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนเดบิวต์อะโดยการคัดจากคนหกร้อยคนอืม
อืม
แล้วก็ได้มาเป็นวงนี้มีทั้งหมดเจ็ดคน
อ๋อ
ใช่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาฟังเลยละกันชื่อเพลงว่าอยากเจอนะคะ
แต่ feel ดูเกาหลีอยู่นะ
อืม
ผ่านมามองดูรูปเธอและเธอจะรู้ไหม
เขาบอกว่าแบบดนตรีก็จะเป็นแบบแนวผสม K-pop J-pop แล้วก็แบบอินเตอร์นิดนึงอะไรเงี้ย
อยากรู้เธอทำอะไรไปไหนมาไหนปลอดภัย
น่ารัก
อืม feel เหมือนแบบ G-Friend ไหมเนาะ
แต่ภาพมันไม่ได้ดูหล่อขนาดนั้นนะโอเคอยู่อะภาพอะ
อืม
สายตาคู่เดิมคู่นั้นของเธอจ้องตาผ่านมือถือมันคงไม่พอไม่พออยากจะขอซบไหล่อุ่นๆของเธออีกครั้งอยากเจอเธอมานานแล้วฉันว่าเราควรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เพลงแบบน่ารักดีอะ
สองเราได้ใกล้กันหาก
แต่เราว่าเพลงโอเคนะ
อืม
ฉันกลัวจะมีใครแย่งเธอจากฉันอยากโอบกอดเธออีกแล้วขอให้เธอสัญญาจากนี้ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่คิดถึงได้มั่นใจว่าต่อให้ไม่เจอกันไปนานกว่านี้เธอก็จะยังมีแค่ฉันเสมอไปได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจที่ว่างข้างๆฉันนั้นยังนอนเธอ
แต่เราไม่รู้นะว่าเฉลี่ยอายุคนในวงเท่าไหร่อะ
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ใช่ไม่รู้ด้วยว่าใครชื่ออะไร
เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ฟัง
ใช่
อยากพบเธออีกแล้วคิดถึงเธอรู้สึกบ้างไหมอยากเห็นสายตาคู่เดิมคู่นั้นของเธอจ้องตาผ่านมือถือมันคงไม่พอไม่พออยากจะขอจับไหล่อุ่นๆของเธออีกครั้งอยากเจอ
แต่เสียงดีเนาะทุกคนเลยอะ
ฉันว่าเราควรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้หัวใจสองเราได้ใกล้กันหากปล่อยให้มันห่างไปนานกว่านี้ฉันกลัวจะมีใครแย่งเธอจากฉันอยากโอบกอดเธออีกแล้ วขอให้เธอสัญญาจากนี้ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่คิดถึงได้มั่นใจว่าต่อให้ไม่เจอกันไปนานกว่านี้เธอก็จะยังมีค่าฉันเสมอไป ได้โปรดช่วยทำให้ฉันได้มั่นใจ
สวยกันคนละเนี่ย
อืม ผมเขาดูเป็นธรรมชาตินะเว้ย แบบมันเขาเรียกว่าไงนะมันพิ้วอ่ะ
เมื่อไรจะถึง
หน้าเขาเหมือนหนูนาปะ
เออเออ feel feel เหมือนหนูนาอยู่
เมื่อไรจะได้เจอเสียงหัวใจของฉันมันพร่ำบอกถ้าหากต้องรอต่อไปคงทนไม่ไหว
อืม
อยากเจอเธอมานานแล้วฉันว่าเราควรมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้หัวใจสองเราได้ใกล้กันหากปล่อยให้มันผ่านไปนานกว่านี้ฉันกลัวจะมีใครแย่งเธอจากฉัน อยากโอบกอดเธออีกแล้วขอให้เธอสัญญาจากนี้ถึงไม่เจอก็เหมือนเดิมให้ทุกวันที่คิดถึงได้มั่นใจ
ถ้าปิดเสียงแล้วดูภาพอะ คือ feel เกาหลีมาก
ไม่เจอกัน
ใช่
ด้วยเซตเซิร์ตนะที่ทำอะไรเงี้ย
ไปนานกว่านี้ เธอก็จะยัง
อืม
แต่แต่ว่าเพลงออกมาก็คือไม่ไม่ไม่ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะว่าแบบ
มีค่าฉันเสมอไป ได้โปรดช่วยทำให้
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ฉันได้มั่นใจ
คือก็คือเป็นเพลงป๊อปธรรมดาอะไรเงี้ยโอเค
ใช่
เพราะเลยแหละ
เพลงก็ติดหูนะ
เออใช่เพลงติดหูอยู่ ทุกคนก็เต้นโอเคนะ
แต่ไม่รู้ใครเป็น center เนาะ เออเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวต้องให้คนมาบอกสักหน่อย
รบกวนทุกคนมาขายค่ะขายเลย
เออมาขาย มาขายน้อง
อืม ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ค่ะ
ติดติดหู
ติดหู
แล้วก็ภาพ เอ็ม วี อะไรเงี้ย
ๆดี
คือเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ดูแบบให้เราแบบ
ไม่เฮ้ยอะไรนะอะไรเงี้ยเออ
เออ แล้วภาพมันฟุ้งแบบว่าไม่ได้เกินไปกำลังดีชุดก็ไม่ได้ดูทำให้มันดูแบบว่าพยายามเป็นเกาหลีแบบมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ให้ feel เหมือน สมัย กามิกาเซ่อะพวกแบบ
อ๋อ
อ่า
Seven Day อะไรประมาณเนี้ยปะรู้สึกแบบ
ใช
ดนต่รงดนตรีอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่เซตที่ทำอะไรเงี้ยคือถ้ารู้สึกนะเนาะการแบ่งที่แบบว่าถ่ายตอนเต้นแล้วก็ไปเป็นถ่ายแต่ละคนมุมนั้นมุมนี้พูดอะไรเงี้ยก็คือจะ
อ๋อตอน
feel พี่ว่า feel เหมือนเอพิงด้วย
อ่
อื
เออแบบ
า
ม
feel นั้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออแต่ทำดีโดยรวมแล้วคือ
แต่ทำดีนะพูดถึง ดีมาก
โอเคเลยแล้วเราก็ เอาจริงๆคืออยากฟังอีก <laughs> เพราะว่าเพลงติดหูมันฟังฟังได้แบบสบายๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ใช่ สบายสบาย
ก็วันนี้นะคะเราสามคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย